ถ้าใครจำได้นะครับว่าพี่เอ๋ได้เคยโพสต์ภาพรถไฟฟ้าแบรนด์หนึ่งนะครับ ที เอช เค นี่ครับอยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ในงาน Japan Mobility Show ครั้งนี้ด้วยนะครับพี่เอ๋จะพาทุกคนมาดูคันนี้เขาบอกว่านิฮนมากๆครับ คือญี่ปุ่นจ๋าๆเลยนะครับที่เห็นอยู่นะครับ และรถมีการออกแบบนะครับ สวยงามคันหนึ่งเลยนะครับ โดยเบื้องต้นในรถคันนี้เนี่ยในแบรนด์ของเขานะครับ มันจะใช้คำว่า ที เอช เค The Mass of Linear Motion นะครับ และรหัสของคันนี้คือ LSRศูนย์ห้า นะครับ โลโก้ของตัวรุ่นรถก็อย่างที่เห็นอยู่นะครับ ก็ ที เอช เค นะครับ เด่นเด่นอยู่แบบนี้เลย เดี๋ยวเราขอพาทุกคนมาดูรอบคันนะครับ คันนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นเหมือนคอนเซปต์แล้วอะแต่ดูมันเหมือนมีความเป็นรถจริง ๆ และหน้าตาของเขาเอาจริง ๆ นะ ฉีกกฎจากรถไฟฟ้าจีนเยอะมากนะครับ มันไม่ออกมาเหมือนในรถไฟฟ้าจีนที่ต้องมาเป็นแบบแหลมๆ มีเขี้ยวมีอะไรอย่างเงี้ย แต่เขี้ยวของเขามันถูกออกแบบเป็นแบบ Air Curtain ที่จะซัดเข้าไปนะครับ ด้านในเราจะเห็นนะครับว่าโลโก้ LSRศูนย์ห้า รุ่นนะครับ ไฟนะครับน่าจะข้างบนเหมือนไฟ daytime แล้วก็ตัวไฟหน้าเป็น แอล อี ดี มาแบบนี้นะครับส่องมาพร้อมกับความเรืองแสงของแบรนด์เขาครับ ที เอช เค มีกล้องหน้ามาให้นะครับ เราจะเห็นเลยว่ามันมีความเป็นจริงของรถที่วิ่งได้จริงจริงๆนะครับ และมาดูด้านข้างประตูเหมือนเปิดตู้กับข้าวคุ้นๆ เราจะเห็นว่าการเปิดประตูแบบนี้นะ เราจะเห็นหลากหลายแล้วนะครับ ใช้การเปิดแบบถ้าเอาจริงๆ แหมมันก็ไม่เหมือนโรลส์รอยหรอกโรลส์รอยมันจะเปิดพับออกไปด้านนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูล้อครับ ล้อนี่ใหญ่โตมโหฬารมากๆ ขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ เราจะมองไม่เห็นในตัวจานดิสนะครับ เราจะมีฝาครอบและตัวล้อเนี่ยทำออกมาเป็นแบบ two-tone มีลายคาร์บอนนะครับ มาให้แล้วก็มีการตกแต่งคิ้วนะครับ ตรงซุ้มล้อมาให้เป็นสีดำนะครับ คราวนี้เรามาดูประตูครับ ประตูถูกออกแบบเปิดออกนะครับ ที่นั่งเป็นแบบสี่ที่นั่งนะครับ มีคนขับนะครับ และเป็นพวงขวาแน่นอนครับ ไปบ้านเราได้อย่างสบาย เพราะว่ามันเป็นพวงขวาแล้ว แล้วดูเรื่องของแพลตฟอร์มนะครับ ใต้พื้นนะครับ จะเรียบมากนะครับ เดี๋ยวเรามีโอกาสเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ คราวนี้อันนี้เขายังดูอยู่นะครับ เราจะเห็นว่ามีการประกอบที่น่าสนใจเนี่ย เราเห็นจากรูป คือเขามีงาน interior นะครับ ที่เป็นลายไม้นะครับ มาให้ เดี๋ยวเราดูด้านนอกกันก่อนนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ถูกออกแบบนะครับ โค้งลาดมาอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ เสา C เสา D นะครับ จะลาดมามีสีดำไฟครับถูกตกแต่งนะครับ จะเป็น curve ลงแบบนี้ อันเนี้ยถามว่าชอบไม่ชอบอ่ะลองคอมเมนต์มาสำหรับส่วนตัวไม่ชอบแบบลักษณะโค้งแบบนี้มันดูตกๆไปหน่อย แต่ดวงที่สามครับ ด้านบนครับ แม่งอลังการงานสร้างนะครับ ไฟ กล้องมองหลังมาให้นะครับด้านท้าย นะครับแล้วก็ดูแผ่น diffuser ด้านล่างครับถูกรีดอากาศเราเห็นช่วงล่างเป็นอลูมิเนียมนะครับนี่ตัวประตูนะครับถูกพับปิดออกไปนะครับนี่ประตูก็จะค่อยๆแบบแล้วก็เป็นแบบ soft close ไหมนี่ครับ soft close ค่อยๆดูดไปนะครับเราจะเห็นกล้องตรงเสา shark fin ด้านหลังด้วยนะครับจะมาเป็นแบบนั้นแล้วก็ดูซุ้มล้อด้านหลังนะครับ มาออกแบบมาแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวแผ่นด้านในเนี่ยเราไม่เห็นคือจริงๆเหมือนถ้าจำไม่ผิดนะครับอย่างที่เราเคย
医療機器などさまざまな分野に広がり、
บอกไปนะครับว่าในตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนของเขาเนี่ยแทนที่จะเป็นมอเตอร์อยู่ตรงกลาง
産業界の高性能化、高速化、自動化、省エネ化に貢献してまいりました。
มันถูกซ่อนอยู่ในล้อครับ มันอยู่ในซุ้มล้อมันจะไม่มีเป็นจานดิสเบรกครับเป็นมอเตอร์นะครับอยู่อ่าแต่เบรกจะอยู่ด้านในนะครับอันนี้คือวิธีการ
その一方で、パイロットエンド、ボールジョイントといった自動車のサスペンション部品をティーエイチケーブランドとして開発・販売しており、
และดูของช่วงล่างครับช่วงล่างเป็นแบบ
自動車産業との歴史を創業以来
เหมือนจะเป็น
共に歩んでまいりました。
ไม่ได้บอกว่าเป็น Active Damper นะครับเป็น Active Damper Tube ไม่ได้เป็น Air Sub นะ
そして今回ですが、ティーエイチケーの 新たな挑戦として 開発したのが
แล้วก็สามารถทำงานเพราะเราจะเห็นว่ามีการฉีด
こちらにありますエルエスアールゼロファイブです。
นะครับสายหัวฉีดต่างๆเข้ามานะครับดูปีกนก
ティーエイチケーが独自開発したさまざまな先進技術を搭載した
ด้านหลังครับ คือรถรุ่นนี้เนี่ยมันมีความพิเศษตั้งแต่เราทำ
走行可能なイーブイプロトタイプ。
ลงโพสต์ในเล่าเรื่องรถแล้วนะครับว่ามันมีความพิเศษคือมันไม่เหมือนรถไฟฟ้าทั่วไป
表彰が更新されているエルエスアールラグジュアリー、
นะครับเนี่ยเมื่อลองมองข้างในครับเราจะเห็นตัวโครงสร้างของตัวมอเตอร์
スポーツ、レボリューション、それぞれの頭文字を表しています。
ตัวจานดิสเบรก จานดิสเบรกมองแบบนี้เหมือนเป็นเซรามิกเลยนะครับแล้วก็
それではエルエスアールゼロファイブについてご説明をさせていただきます。
คาลิเปอร์จะอยู่ด้านในซ่อนอยู่ในตัวรถนะครับแต่ยางเนี่ยจะใหญ่
まずご覧いただきたいのが
แล้วก็มาดูปีกนกครับปีกนกเป็นแบบอลูมิเนียม
エクステリアです。非常にダイナミックかつエレガントなデザインとなっております。
เห็นไหมครับมี curve โค้งลงมา และมีปีกนกด้านล่างเป็นแบบ
そして
multi-link เลย
リアには自社開発のイーホイールモーター
แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับเราจะเห็นในตัวอินเวอร์เตอร์นะครับจะถูกซ่อนอยู่
エレモを搭載。さらにフロントにもモーターを搭載することによってスポーティーな走りを可能としております。
นี่คืออยู่ในตัวของล้อหลังนะครับ จะอยู่ถูกซ่อนอยู่ทางล้อหลังนั่นเองครับเราจะเห็นตัว suspension ต่างๆนะครับแล้วก็
そしてその全長なんですがよんせんきゅうひゃくきゅうじゅうごミリと比較的大きめのサイズとなっておりますが、
มาดูนะครับ ในตัวของ
ティーエイチケーの R ガイドを採用した打感が大きいよんダブリューエスによって
ไอตัว คลิปนะครับในตัว Inverter Converter นะครับแบตเตอรี่
非常に小回りの利く車に仕上がっております。
นะครับจะถูกซ่อนอยู่ตรงด้านนี้นะครับเราจะเห็นว่านี่เราสามารถปรับเอนนอนลงไปได้ด้วยเห็นไหมครับ
リムジン並みのスーパーリラックスモードを可能にしております。
เนี่ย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 ฮะเอนลงไปนอนประมาณนี้ครับประมาณนี้
非常に広い空間がお分かりいただけると思います。
นะครับก็เป็นแบบ Exclusive มากๆนะครับ นี่
そしてこのシートレールのない完全なフラットフロアを持つ
การปรับครับ เบาะหน้าก็จะเลื่อนตามไปด้วยนะครับอย่างที่เห็นนะครับเห็นไหมฮะ
非常に快適な室内足元空間を実現していま
ตัวเราก็จะค่อยๆกระเถิบไปศีรษะมันก็
す。続いてリアのコンソールもご覧いただきましょうか。
headroom พอไหวอยู่นะครับนี่
あちらのスクリーンにも出ておりますが、
ฮะคอนโซลกลางก็สามารถที่จะปิดนะครับก็แบ่งแยกเลยซ้ายขวา
シャンパンボトル、そしてシャンパングラスを搭載するスペースも用意しており、
นะครับ นี่แล้วก็
ラグジュアリーな空間をご体験いただけます。
Stealth เขาบอกว่า Stealth Seat Slide นะครับนิ้วแก้วแชมเปญฮะ
いかがでしょう。
มีแก้วแชมเปญมีตู้เย็นอยู่
ティーエイチケー独自開発の電動アクティブサス
นะครับแบบหรูหรามากนะครับอ่าดูครับการออก
可変ダンパーによりまして、車両の姿勢を制御することで
ไอ้ครับการเข้าออก สวยงาม
フラットで快適な走り心地、スポーティーな走りを可能にしております。
นะครับ แบบ นี่ แล้วประตูก็ค่อยๆปิดครับเป็น soft close
では続いては後方、ラゲッジスペースの方をご覧いただきましょうか。もしよろしければお近くでご覧ください。
นี่ครับ นี่ครับมาดูด้านท้ายต่อครับ
スクリーンの方にも出ておりますが、非常に大きなラゲッジスペースとなっております。
การใส่ในเรื่องของกระเป๋าครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับการเปิดฝาท้ายเปิดทั้งกระจกบานหลังนะครับเป็นเหมือน
本日ふたりは何かどうですかね、ゴルフに出かける
fastback นะครับยกกระเป๋าใส่เข้าไปครับนี่ครับ
旅行なんでしょうか。大きなトランクふたつ、さらにはゴルフバッグも楽々と収納できるスペースを持っております。
ถุงกอล์ฟได้อีก นี่ครับเอาถุงกอล์ฟเข้าไปอีกหนึ่งใบฮะ
エルエスアールゼロファイブはピーホイールモーターを採用しておりますので、よんダブリューディーでありますけども、非常に床の低い
นี่เรามาดู วางแนวขวาง นะครับนี่
広いトランクルームを可能としております。
แล้วดูกดครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับค่อยๆปิดลงมาครับไอ้ยา
広いトランクスペースご覧いただきました。
เป็นไงครับหรูหราครับ ที เอช เค ฮะนี่
さてご覧いただきましたエルエスアールゼロファイブですが、
มาดูครับ เห็นไหมภายในนะครับแบ่งเป็นสีที่เบาะเป็นเบาะแบบ
大人よんめいがゆったりと快適に移動できる空間を持つ
หนังกลับนะครับ
ラグジュアリーでスポーティーなコンセプトカーに仕上がっております。
นี่ครับ ถือว่าเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแล้วก็เห็นเรื่องของระบบ
そしてエルエスアールゼロファイブは
การขับขี่ไปแล้วนะครับตัวมอตงมอเตอร์นะครับที่อยู่ทางด้านหลังอลังการเห็นไหมครับด้านหลังเราจะเห็นว่ามันเต็มวง
ティーエイチケーのさまざまな先進技術を搭載しているだけではなく、将来のエレクトリックモビリティへの提案にもなっております。そして本日ティーエイチケーブースではエルエスアールゼロファイブの
ล้อเลยนะฮะเนี่ย นี่ โอเคเขาให้ดู
パワートレインサスペンションのカットモデルをあちらに、
รายละเอียดของการทำเรื่องของ suspension นะครับเขาก็พูดถึง
そしてステルスシートスライドのカットモデルをあちらに展示しております。
นี่ครับ ตัวเบาะโครงสร้างเบาะเลื่อนนะครับเขาก็ยังโชว์อยู่นี่ครับวิธีเปิดประตูครับเปิดเข้าไปเราจะเห็นแสงนะครับจะมีนะครับเปิดจากมุมนี้นะครับแล้วก็จะมีไฟนะครับเตือนออกมาให้เราเห็นด้วยนะครับการเปิดการเปิดประตูหลังเนี่ยจะเหมือนในตัว
ティーエイチケーの先進技術を詳しく
Rolls Royce นะครับที่จะเปิดพับออกมานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนิดนึงนะครับเราจะเห็นว่าความว่าเป็น Stealth Seat Slide เนี่ยมันจะเลื่อนแล้วมันไม่มีรางครับมันไม่มีรางเลยนะครับมันดูราบเรียบไปนะครับแล้วก็มาดูช่องเก็บแชมเปญเมื่อกี้นี้เราเห็นแล้วภายในครับเลือกให้เป็นหนังกลับนะครับนี่หรูหราโออามากๆแล้วดูไฟครับเรืองแสงนะครับเนี่ยมี ambient light นะครับดูแผงประตูครับที่จะตกแต่งด้วยลายไม้หรูหรามากเป็นรถไฟฟ้าที่หรูมากนะครับและลำโพงด้านล่างเลือกเป็น ที เอช เค นะครับเป็นแบรนด์เดียวกับรถและการเปิดเห็นไหมครับตัวประตูทั้งสองข้างตัวเบาะด้านหลังมีหน้าจอให้นะครับแล้วเราไปดูอย่างแรกครับกระจกนะครับเป็นแบบ frameless นะครับก็คือจะไม่มีกรอบนะครับโอเคเย่นี่ครับเปิดให้ครับมาจากรีโมทนะครับมีรีโมทเปิดแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูประตูนะครับได้ไหมแบบกดเปิดเอาฮะค่อยๆเปิดออกมาครับแล้วค่อยๆเปิดออกมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็พอเราเข้าไปเราจะเห็นตัวจอนะครับที่ให้มาเป็นแบบต้องบอกว่าโคตร wide screen ครับเพราะว่ายาวตั้งแต่จรดซ้ายถ้าอันนี้อาจจะคุ้นเคยในตัวของ Honda ใช่ไหมครับที่จะเป็นตัวกล้องเห็นไหมครับมีกล้องจับนี่ตัวกล้องจะอยู่ตรงนี้แล้วสะท้อนเนี่ยที่เพจถ่ายอยู่เห็นไหมครับเห็นกล้องเราไหมนี่ครับซ้ายขวา นะครับ แล้วมาดูนะครับตัวเบาะคนขับตัวหนังนะครับที่ให้มาแบบนี้การนั่ง belt นะครับถูกซ่อนนะครับ ทุกอย่างถูกซ่อนเสา B นะครับ จะมีกล้องเห็นไหมมีกล้องเซ็นเซอร์นะครับ รหัสรุ่นมีให้ แต่ความเจ๋งของเขานั่นคือเรื่องของแพลตฟอร์มที่มันดูแบบกว้างมากนะครับ ราบเรียบและใช้หนังเหมือนกัน แล้วก็คนนั่งสามารถที่จะนะครับพักเท้าตรงนี้ได้ ส่วนของคนขับก็จะมีเรื่องของคันเร่งแป้นเบรกมาให้ double layer นะครับ มีวางของมีไฟเรืองแสงมาให้สวยงามมากๆครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ลืมพูดหลังคาครับ หลังคาเห็นไหมครับ จะเป็นหลังคาแบบ glass roof นะครับ ก็คือเนี่ยแต่ไม่มีม่านนะครับ เราจะเห็นนะครับ แล้วก็จะมี curve ด้วยนะครับ มันจะมีการเล่น curve แล้วก็จะมีไฟเรืองแสง โดยดูจากด้านบนครับ เห็นไหมครับ จะมีช่วงเว้านะครับ ดีไซน์นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของอากาศพลศาสตร์เข้ามา shark fin อยู่ด้านหลังครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากพี่เอพาทุกคนมาดูนะครับ ในแบรนด์ THK อาจจะไม่มีชื่อออกมาให้ทุกคนได้รู้จักมากๆ แต่วันนี้ทุกคนน่าจะรู้จักแล้ว และดูความเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆ และเรื่องของระบบช่วงล่างมอเตอร์ของเขาที่อยู่ที่ล้อครับ แบรนด์จีนยังไม่มีอันนี้เลยนะ ต้องบอกว่า อืมแต่เรารู้จักจากแบบนี้ในการมอเตอร์อยู่ตรงล้อเนี่ยจากฟอร์มวันถูกไหมเอาล่ะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอกด้วยนะครับ ที่พาทุกคนมาถึงญี่ปุ่นครับ มาดูในงาน Japan Mobility Show ครั้งนี้นะครับ เอาไว้ยังไม่หมดครับ เราจะต้องไปติดตามในคลิปต่อไป จะทำอะไรติดตามกันด้วยนะครับ
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ